บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปกปักรักษา
สั่งครับ สั่งครับ
ลูกหลานทีมงานตะวันฉาย นำมาต่อสู้เพื่อชัยชนะ บ่คิดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ทั้งสิ้น ขึ้นสูงๆ ตกไกลๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานตะวันฉายบวกวัยรุ่นบ้านขี้เหล็กจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย จะเป็นเสียงขึ้นเถอะ สุดยอด จังหวะแรก นั่น เยี่ยม นั่น คือเสียง เนียน ของดีราคาถูกนะครับ จังหวะแรก ต้องเบิ่งก่อนนะครับ น่าติดตาม เราจะเคลื่อนเข้ามาหาคุณตรงนี้ มอดแม่ลูก มอดแม่ บ่ธรรมดา ดำไม่ธรรมดา 120 ผ่านไป มันควรไม่หางบ่เนาะ มันคิดอยู่ตลอดนะ มอดแล้ว ค่อยโยกค่อยเคลื่อน เบาๆ และเบา
เส้นคงวานะครับ กับการทำน้ำหนักอยู่เทิงฟ้า ตะวันฉาย
ก้อนดำๆ โอ้ ก้อนขาวๆ ใหญ่ๆ เด้อ ห้วยดอก
แน่นอนของเพิ่น
โอ้ ลงงามอยู่
เออ ภาคแล้ว นั่นสิเข้ามอง
สิเข้ามอง
กำลังจะลดระดับลงมา
เข้าแล้ว
น้ำเงินเป็นกลมๆ เป็นรูปหัวใจ
ขาวๆ แล่นมาใส่
ติ๊บติ๊บ
เข้าหนาๆ เข้าด้านซ้าย
ตีลังกาเลยตอนนั้น ตีลังกาลงมาแล้ว
โอ้ แน่นอนของเพิ่นช่างดำ เซาทอดจิ้งหรีดขายซะ 360 ผ่านไป
ไม่สิ 80
ได้ชิงงัวนำเขาบ่ละช่างดำ 70 ก็ผ่านแล้ว ลับไปไม่ไป สุดท้าย ตึ้ม 390